สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่ ชอบบอนสีเหมือนกันนะคะ ท่านที่หลงไหลในความสวยงามของใบบอนสีเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมและมารู้จักบอนสีสวยๆกระถางนี้กันค่ะ บอนสีสวยๆกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งกระถางนี้นะคะไม่ได้ซื้อมานะคะ มีพี่นะคะที่เลี้ยงบอนสีให้มานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เรามาดูลักษณะนะคะใบของบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ จะเห็นว่าใบนี้นะคะใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็กัดสีสวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือเห็นไหมคะ ฝ่ามือนิดเดียวนะคะ แต่ใบบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนั้นใหญ่มากๆ แล้วก็กัดสีสวยมากๆเลยนะคะ ก็เลยพาทุกท่านนะคะ มารู้จักแล้วก็มารับชมความสวยงามของบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำกันค่ะ ลักษณะใบนะคะ เรามาดูลักษณะใบนะคะของบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีสีของใบนะคะ สีของใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าตอนเล็กๆ เดี๋ยวจะให้ดูกระถางที่ ลูกไม้ป่าก้านดำตอนเล็กๆนะคะ อันนี้คือลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ที่ยังเล็กอยู่นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ ลักษณะของใบเขาเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็สีของใบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มี สะดือนะคะ สะดือของใบเห็นไหมคะ สะดือของใบเป็นสีชมพูเข้มออกสีแดงนะคะ แล้วก็เส้นเส้นใบนะคะ หรือกระดูกของใบนะคะ ก็เป็นสีชมพูกับ สีแดงนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของลูกไม้ป่าก้านดำตอนยังเล็กๆอยู่ยังไม่กัดสีนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะก้านของเขาเมื่อยังเล็กอยู่นะคะ ก้านของลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก้านของเขาก็จะ เป็นสีดำนะคะ ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของลูกไม้ป่าก้านดำที่ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่กัดสีนะคะ กระถางนี้นะคะ แต่กระถางนี้นะคะ กัดสีแล้วนะคะ จะเห็นว่าเมื่อกัดสีแล้วสวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสะดือนะคะ เป็นสีชมพูหรือสีแดงเลยนะคะ แล้วก็มีกระดูกของใบนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สวยมากๆนะคะ เมื่อกัดสีนะคะ การกัดสีของเขาจะออกเป็นสีขาวเห็นไหมคะ สีขาวแล้วก็มีกระดูกของใบเป็นสีแดงหรือสีชมพูเข้มทั่วใบนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ใบใหญ่มากๆนะคะ กระถางนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามใบนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆกัดนะคะ ค่อยๆกัดเป็นสีขาวนะคะ กระจายทั่วใบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของลูกไม้ป่าก้านดำที่กัดสีแล้วนะคะ ก้านของเขาเมื่อโตเห็นไหมคะ ก้านของเขาก็จะมีสีดำนะคะ กระถางนี้ก็น่าจะมีหัวที่ใหญ่มากๆนะคะ เพราะดูจากลำต้นแล้วลำต้นเขาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ซึ่งกระถางนี้นะคะไม่ได้ซื้อมานะคะ พี่ที่เลี้ยงบอนนะคะได้ให้มานะคะ สวยมากๆนะคะ ก็เลยพาทุกท่านนะคะมารับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกแล้วก็ประดับไว้ในบ้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะที่เริ่มเลี้ยงบอนนะคะ เริ่มที่จะเลี้ยงบอนหรือปลูกบอนสีนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าดูจากลำต้นแล้วแข็งแรงนะคะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ แล้วก็มีลักษณะใบที่ใหญ่นะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบบอนสีที่มีสีแดงนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านรับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำกระถางนี้นะคะ รอบๆกระถางกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกท่านนะคะมารับชมนะคะ แล้วก็มารู้จักนะคะบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ